สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปร้านป๊อบอายสเต็กนะคะ นี่จากอันนี้คือถนนสุขุมวิทนะคะ แยกไฟแดงบางทราย ซ้ายมือก็จะเป็นค่ายนวมินทร์ค่ะ นี่ ตรงไปก็จะเข้าไปเมืองชลบุรีค่ะ นี่ไปสเต็กป๊อบอายป๊อบอายสเต็กเราก็จะเลี้ยวขวาตรงแยกนี้ค่ะ ก็ขับรถมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอแยกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นแยกซอยเล็กๆนะคะ ตรงมุมตึกจะเขียนป้ายเขียวๆว่าไปเทศบาลบางทราย ไปบางแสนและไปพัทยาได้ค่ะ เราก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเจอทางแยกอีกนิดนึงก็หักเลี้ยวขวาอีกรอบนึง ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็วิ่งตรงผ่านหน้าเทศบาลตำบลบางทรายค่ะ นี่ค่ะ ด้านขวามือนี่ก็คือเทศบาลตำบลบางทรายนะคะ เราผ่านหน้าเทศบาลไปเลยค่ะ เราวิ่งตรงยาวๆเลยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปสุดตรงท่าเรือพล เป็นท่าเรือที่ยื่นไปถึงทะเลเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เก็บภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 วันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดท่าเรือพล รถก็ค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้ค่ะถึงแล้วป๊อบอายสเต็กอยู่ด้านซ้ายมือ จะมีลานจอดรถกว้างขวางเลยค่ะ นี่จอดรถเสร็จเราก็สามารถเดินลงมาที่ร้านจากลานจอดรถตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าร้านบริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ป๊อบอายสเต็กนะคะ นี่คือภายในร้านก็จะมีใบสั่งอาหารแบบนี้ค่ะ ใบเล็กๆคือสั่งเครื่องดื่ม ส่วนแผ่นใหญ่ๆนี้ก็เป็นรายการอาหารนี่ค่ะ มีเยอะแยะมากมายแบบนี้เลย แล้วก็สามารถเลือกและขีดเขียนจำนวนลงไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่ม มีหน้าตาให้เราดูด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบอกด้วยค่ะ เมนูไหนที่คนสั่งเยอะสั่งบ่อยนะคะ หรือว่าสั่งซ้ำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมเป็นของหวานค่ะ นี่สั่งมะม่วงโยเกิร์ตไป1แก้ว ส่วนอีก1แก้วก็คือแตงโมลิ้นจี่ปั่น ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะว่าน่ากินไหม นี่นั่งรอ นี่คือบรรยากาศภายในร้านค่ะ นี่แป๊บเดียวเครื่องดื่มก็มาแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของ มะม่วงโยเกิร์ตค่ะ จะมีเนื้อมะม่วงอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งแก้วก็คือแตงโมลิ้นจี่ปั่นประมาณนี้ค่ะ มาแบบสวยงาม มีแตงโม มีลิ้นจี่ข้างบนมาด้วย มาแล้วอีกหนึ่งอย่าง อันนี้คือซุปเห็ดทัฟเฟิลค่ะ แล้วก็นี่สเต็กที่สั่งไปเป็นปลาอินทรีค่ะ สเต็กปลาอินทรี ก็จะได้มาแบบนี้มีน้ำราดน้ำจิ้ม น้ำราดสเต็ก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด มีมันบดมา1ก้อน ตามด้วยสลัดค่ะ ก็มีผักแล้วก็มีข้าวโพด มี แครอท มีถั่วลันเตา ราดน้ำสลัดมาให้ค่ะ ก็มีขนมปังอบกรอบมาด้วย1แผ่น ไม่1แผ่นค่ะ1ชิ้น นี่ค่ะ จัดให้สวยงาม ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสเต็กปลาอินทรีค่ะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นสลัด อันนี้คือสลัดนะคะ เป็นสลัดปลาดอลลี่ค่ะ ได้ปลาชิ้นใหญ่ๆมาแบบนี้เลย จานต่อมาก็เป็นสเต็กสันคอหมูค่ะ หน้าตาประมาณนี้ มีขนมปัง มีเฟรนช์ฟราย มีสลัดมาให้ด้วยค่ะ จานนี้ก็จะเป็นผักโขมอบชีส ก็ประมาณนี้ค่ะ อาหารกับเครื่องดื่มที่สั่งไปนะคะ นี่ค่ะ ลงมือกันเลยนะคะ เริ่มที่สเต็กปลาอินทรีค่ะ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นปลาอินทรีสดๆ กริลข้างหน้ามาเกรียมๆข้างในก็ฉ่ำๆประมาณนี้ค่ะ ชิ้นหนาๆแน่นๆเลย นี่แล้วก็กินแบบแซ่บๆด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยหกค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดู ความนุ่มของคอหมูกันค่ะ สันคอหมูนะคะ นี่เลย นี่การันตีความอร่อยด้วยการยกหัวแม่โป้งค่ะ มาที่จานนี้บ้างค่ะ อันนี้คือผักโขมอบชีส มีแฮมมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักโขมแฮมอบชีส ชีสยืดๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ต้องทานตอนร้อนๆค่ะ ร้อนจริงๆ ก็จะมีผักโขมแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ หอมอร่อยค่ะ มาที่ถ้วยนี้ค่ะ อันนี้ก็คือซุป เป็นซุปแบบเนื้อครีม creamy creamy เลยค่ะ เป็นซุปเห็ด ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ก็จะมีขนมปังกรอบมา 2-3 ชิ้น วางข้างหน้าประมาณนี้ค่ะ มาดูจานนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสลัดปลาดอลลี่ค่ะ จะมีปลามา1ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ สลัดก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นข้าวโพดแครอทแล้วก็ ถั่วลันเต้ารวมทั้งผักใบต่างๆนะคะ มีกะหล่ำม่วงด้วย green oak red oak ค่ะโรยหน้ามาด้วยขนมปังอบกรอบหรือว่าครูตองนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีน้ำสลัด เป็นครีมค่ะ เป็นครีมสลัด มาแบบ ข้นๆมาเลยค่ะ นี่ ก็จัดการน้ำสลัดราดลงไปเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้วค่ะ กับ ป๊อบอายสเต็กที่บางทรายชลบุรีนะคะ นี่ค่ะ ความอร่อยมาให้ชมว่าหมดเกลี้ยงกับ2คน กับอาหารมื้อเย็นจนถึงค่ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยเช็คบิลค่ะ สนใจก็นี่ค่ะ เก็บภาพหน้าร้านมาให้ชมอีกหนึ่งรอบกับป๊อบอายสเต็กนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ